การที่เรามีอายุมากก็ไม่ได้แปลว่าเราจะถูกต้องไปซะทุกอย่าง และการที่เราจะเรียนรู้จากคนที่อายุน้อยกว่านั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี เรื่องราวความสำเร็จของเด็กยุคนี้มีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ อันโดดเด่นของพวกเขาซึ่งบางครั้งอาจแซงหน้าคนรุ่นก่อนได้เลยทีเดียว ต่อไปนี้คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เด็กยุคปัจจุบันประสบความสำเร็จได้อย่างโดดเด่นและรวดเร็วกว่าคนยุคก่อน 1. เรื่องของเทคโนโลยี วัยรุ่นในปัจจุบันเติบโตมาพร้อมกับการเข้าถึงเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตทำให้พวกเขาเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมือดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้สร้างสรรค์และเชื่อมโยงกับผู้อื่นทั่วโลกมากขึ้น การเข้าถึงหลักสูตรออนไลน์ การเรียนการสอน และชุมชนช่วยให้พวกเขาได้รับทักษะและความรู้ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งมักจะอยู่นอกระบบการศึกษาแบบดั้งเดิม 2. การเข้าถึงข้อมูลและการเรียนรู้ แพลตฟอร์มการศึกษาออนไลน์เช่น Khan Academy Coursera และ YouTube สามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพสูงในหัวข้อต่างๆ มากมายได้ฟรีหรือมีราคาที่ไม่แพง ถ้าเทียบกับความรู้ดีๆ ในยุคก่อนๆ วัยรุ่นมีความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างดีเยี่ยม 3. โอกาสในการเป็นผู้ประกอบการ ในปัจจุบันการเข้าสู่ตลาดนั้นทำได้ง่าย อินเทอร์เน็ตได้ลดอุปสรรคในการเริ่มต้นทำธุรกิจลง ทำให้วัยรุ่นสามารถเปิดธุรกิจใหม่ได้ง่ายขึ้นด้วยการสร้างร้านค้าออนไลน์หรือเสนอบริการต่างๆ ได้ด้วยการเริ่มต้นลงทุนเพียงเล็กน้อย ตลาดโลกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซและโซเชียลมีเดียช่วยให้วัยรุ่นสามารถเข้าถึงฐานลูกค้าได้ทั่วโลกทำให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่สามารถขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว 4. ระบบนิเวศสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย โรงเรียนมหาวิทยาลัยและองค์กรเอกชนหลายแห่ง ได้บ่มเพาะสอนเรื่องการทำธุรกิจและโปรแกรมการให้คำปรึกษาที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ 5. อิทธิพลของโซเชียลมีเดีย การสร้างแบรนด์ส่วนตัววัยรุ่นที่เชี่ยวชาญในการใช้โซเชียลมีเดียสามารถสร้างแบรนด์ส่วนตัว ที่แข็งแกร่งดึงดูดโอกาสในการร่วมมือจากผู้ติดตามสปอนเซอร์จากธุรกิจต่างๆ ทำให้สามารถสร้างรายได้จากที่ไหนก็ได้ผ่านการใช้โซเชียลมีเดีย วัยรุ่นมีอิทธิพลต่อแฟนๆ ของพวกเขาจากแพลตฟอร์มอย่าง Instagram TikTok และ YouTube ช่วยให้นักสร้างสรรค์รุ่นใหม่เข้าถึงผู้คนนับล้านเปลี่ยนงานอดิเรกและพรสวรรค์ของพวกเขา ให้กลายเป็นอาชีพที่ทำกำไรได้อย่างมหาศาล 6. แนวคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการปรับตัวการเติบโตในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการปรับตัว ช่วยให้วัยรุ่นคิดค้นวิธีแก้ปัญหาและแนวคิดใหม่ๆ ได้ดีกว่าคนยุคก่อน เรื่องของความกล้าเสี่ยงวัยรุ่นที่มีความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ พวกเขาไม่ต้องมีอะไรให้รับผิดชอบมากนัก ทำให้พวกเขาเต็มใจที่จะเสี่ยงได้มากกว่า ซึ่งอาจนำไปสู่กิจการที่พวกเขาเป็นผู้บุกเบิก 7. ผู้ปกครอง การให้กำลังใจแนวทางในการเลี้ยงดูและการศึกษาสมัยใหม่มักเน้นย้ำถึงความสำคัญ ของการทำตามความสนใจความคิดสร้างสรรค์และการวิเคราะห์ พวกเขาได้รับทรัพยากรและโอกาสจากผู้ปกครองและเพื่อนๆ มากกว่าคนยุคก่อนที่ต้องทำตามความต้องการของคนในสังคม มากกว่าความสนใจของตัวเองทำให้ขาดความมั่นใจและความหลงใหล ในการทำตามความฝันของตัวเอง สรุปก็คือ ความสำเร็จของวัยรุ่นนั้นเกิดจากการที่พวกเขาได้สัมผัสกับเทคโนโลยีตั้งแต่เนิ่นๆ การเข้าถึงข้อมูลและทรัพยากรมากมายโอกาสในการเป็นผู้ประกอบการ ระบบนิเวศที่เอื้ออำนวยถูกที่ถูกเวลารวมไปถึงอิทธิพลของโซเชียลมีเดีย แนวคิดที่สร้างสรรค์และผู้ปกครอง ปัจจัยเหล่านี้รวมกันสร้างสภาพแวดล้อมที่วัยรุ่น สามารถเจริญเติบโตและประสบความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่ง โดยบางครั้งสามารถแซงหน้าคนรุ่นก่อนในด้านความสำเร็จได้เลย